หากคุณต้องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือว่าอยากทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ โค้ชพัดขอแนะนำนะคะ คอร์สนี้เลยค่ะ คอร์สนี้จะเป็นคอร์สที่ช่วยนะคะ ให้คุณสามารถสร้างภาพสวยๆ หรือว่าภาพโฆษณาสินค้าของคุณนะคะ เข้าสู่ธุรกิจออนไลน์นะคะ โค้ชพัดขอแนะนำอย่างหนึ่งค่ะว่าการที่เราจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นั้นไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่เราจะหาวิธีการนะคะ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ยังไงนะคะ ที่ช่วยเราประหยัดค่าใช้จ่ายซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะ มีแอปพลิเคชันนะคะ หลายๆแอปพลิเคชันที่มาช่วยตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่อยากทำภาพสวยๆ หรือว่าอยากทำโฆษณาสินค้าเนี่ยค่ะ เป็นรูปภาพออกมานะคะ ให้กับกลุ่มเป้าหมายนะคะ ซึ่งคอร์สนี้นะคะ โค้ชพัชจะแนะนำนะคะ วิธีการหรือว่าเทคนิคง่ายๆที่คุณเรียนแล้วสามารถนำไปลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วพบกันในห้องเรียนค่ะ